วันนี้วันหยุดอากาศสดชื่นดีจังเลยเนาะ เออ ฉันนอนตื่นสายนอนเต็มอิ่มเลยอะว่าแต่ทำอะไรดีนะ รู้แล้ว ฉันว่าฉันไปกวนใจแม่เล่นดีกว่า ว่างๆขนาดนี้ต้องไปทำให้แม่รำคาญเล่น แม่ฮะแม่ฮะผมอยากดูการ์ตูนมากๆเลยฮะ มีการ์ตูนอะไรให้ผมดูมั้งฮะ ผมขอรีโมทหน่อยนะคะ ผมจะดูตอนนี้เลยอะผมจะดูตอนนี้เลยแม่ลุกเลยนะฮะ อะไรกันนะลูก แม่กำลังดูข่าวเลยนะจ๊ะ เนี่ยข่าวเนี่ยกำลังน่าสนใจเลยนะ ลูกเนี่ยถ้าอยากดูนะก็มาดูข่าวกับแม่นี่มา เออ เด็กสมัยนี้นี่นะ อะไรกันนะฮะแม่ ทำไมผู้ใหญ่ต้องดูข่าวด้วยฮะ ไม่เห็นว่ามันจะสนุกเลย ใครๆก็ดูข่าวกัน พ่อก็ดูข่าวแม่ก็ดูข่าว แล้วผมเนี่ยไม่เห็นอยากจะดูข่าวเลยอยากจะดูแต่การ์ตูนน่ะ เอ้า ถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่อะลูกก็จะเข้าใจนะว่าทำไมผู้ใหญ่เขาต้องดูข่าวสารบ้านเมืองว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างน่ะ อย่ามากวนใจแม่มากได้ไหมล่ะ ถ้าผมเป็นผู้ใหญ่เหรอฮะ ถ้าเป็นถ้าผมเป็นผู้ใหญ่จะเป็นยังไงนะ อ่ะ วันนี้ฉันกลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะที่รัก อ่ะกลับมาถึงบ้านแล้วเหรอจ๊ะพี่จูเลียน เนี่ยเป็นไงบ้างคะเหนื่อยมากไหมคะ อืมพี่ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกเนาะ อืมมานี่ถึงบ้านแล้วมาให้ฉันจุ๊บหน่อยนะ วิไม่เอาอ่ะจุ๊บเจิบอะไรกัน ฉันไม่เอาหรอก เอาก็เราแต่งงานกันนี่คะ จะไม่ให้จุ๊บได้ยังไงล่ะ ก็ตามประสาคนที่เขารักกันเป็นสามีภรรยากันก็ต้องมีจุ๊บบ้างอะไรบ้าง อุ้ยฉันไม่เอาอ่ะอุ้ยเราตกลงกันแล้วไงว่าเราจะจุ๊บกันแค่หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นน่ะหมูยอะไรของเธอก็ไม่รู้ฉันยิ่งเหนื่อยๆอยู่นะโอ้ยวันเนี้ยนะฉันไปจับโจรผู้ร้ายมาเยอะมากเลยฉันเท่มากแหละ โอ้ยแน่นอนแหละ คุณพี่ต้องเท่มากอยู่แล้ว เออจะว่าไปว่าเนี่ยวันนี้หลานของคุณน่ะเป็นวันเกิดนะ คุณต้องซื้อของขวัญให้หลานของคุณนะคะ ฮะฉันมีหลานเหรอ ใช่ก็ลูกสาวของของของฮันน่าไงล่ะ ฮะฮันน่ามีลูกสาว เอ้าปกติวันเกิดฉันก็ต้องมาทำเค้กวันเกิดให้ฮันน่าให้คนในบ้าน อุ๊ยไหนจะมีหลาน มีเหลนมีอะไรอีกอ่ะอุ้ยทำไมสมาชิกมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างไงอ่ะไม่เอาอ่ะเยอะแยะวุ่นวายปวดหัวชะมัดเลย อะไรกันนะคุณพูดจาแปลกๆนะ คุณอายุขนาดนี้แล้วคุณก็ต้องมีญาติเยอะขึ้นเป็นธรรมดาสิแหม เออนั่นน่ะสิเนาะเป็นผู้ใหญ่มันน่าเบื่ออย่างนี้นี่เองนี่เนาะ เออฉันว่าฉันลงไปข้างล่างดีกว่าอยากจะดูการ์ตูนน่ะ ฮะคุณดูการ์ตูนเนี่ยเหรอคะ มันไม่น่าจะสนุกเลยนะ ฉันก็ต้องไปข้างล่างเหมือนกัน เพราะฉันน่ะอยากจะดูรายการรายการหนึ่งเนี่ยมันมีเรียลลิตี้ทีวีโชว์เนาะน่าดูมากๆเลย เฮ้ยคุณ อืมไม่เอาอ่ะฉันไม่ดูอ่ะฉันจะดูการ์ตูนแล้วคุณออกไปจากห้องผมได้แล้วนะนี่ผมจะเล่นสเก็ตบอร์ดอันนี้เลยผมจะสเก็ตบอร์ดลงไปข้างล่างเลยล่ะเดี๋ยวคอยดู เฮ้ย นี่ไง ผ่านห้องเอมม่า ผ่านห้องฮันน่า เอ๊ะ บ้านนี้แปลกไปเลยเนาะ นี่ก็เป็นห้องน้ำของฉัน พอไม่มีครอบครัวพอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เอ๊ะ รู้สึกบ้านก็เริ่มเงียบเหงาลงเนาะ มานี่ถึงตรงนี้ละ ฉันนะจะสเก็ตบอร์ดลงไปข้างล่าง เดี๋ยวคอยดูมันจะต้องเท่มากแน่เลย นี่ดูนะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บชะมัดเลยอ่ะ อุ๊ย ทำไมตัวฉันหนักขนาดนี้สเก็ตบอร์ดมันเอาไม่ไหวแล้วหรอ อุ๊ย นี่พอแก่ตัวไปแล้วมันเล่นอะไรก็ยากขึ้นเรื่อยๆเหรอเนี่ย แย่จังเลยอ่ะ ไม่สนุกเหมือนเดิมเลย อ้าวพี่ลงมาแล้วเหรอคะ มานี่มาดูรายการด้วยกันเนาะ เฮ้ยไม่เอาฉันจะดูการ์ตูนน่ะ เอาการ์ตูนการ์ตูนอะไรล่ะคะ ผู้ใหญ่ที่ไหนเขาดูการ์ตูนกันล่ะ นี่ฉันจะดูรายการอันนี้นะ ดูสิพิธีกรสวยดีเนาะ โอ้ น่าเบื่อขนาดนี้ฉันว่าฉันนอนดีกว่า ของงีบหลับแป๊บนึงนะ โอ้ยเหนื่อยชะมัดย่านเลยฮะ เอาหลับไปแล้วเหรอเนี่ย หลับตรงนี้ได้ยังไงล่ะ จะนอนก็ต้องนอนเป็นที่เป็นทางหน่อยนะคะ โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องแบกคุณขึ้นไปสินะ แต่คุณอายุขนาดนี้แล้วตัวหนักขนาดนี้ฉันจะแบกไปยังไงล่ะทีเนี้ย เฮ้ยยังไงก็ต้องให้มันนอนตรงนี้ก็คงไม่ได้หรอก ต้องลากขึ้นไปบนห้องให้ได้เลย มา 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 เดี๋ยวฉันจะลากขึ้นไปเอง ลากไปอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย เหนื่อยดีนะ ก็ต้องไปนอนบนเตียงสิ จะมานอนข้างล่างได้ยังไงล่ะ ไม่ได้หรอกนะเนี่ย โอ้ยหนักชะมัดเลยอะหนักหนัก โอ้ยทำไมตัวหนักขนาดนี้เนี่ยคุณ ฉันลากไหวแค่เนี้ยแหละ พอเอาแค่นี้ก็พอเนาะ เอาโอ้ยคุณน่ะเขาควรจะอุ้มผมไปนอน ทำไมไม่อุ้มผมไปนอนข้างบนเตียงล่ะ ให้เหมือนพ่อที่ที่พ่อทำให้ตอนเด็กไงล่ะ เอานี่ฉันไม่ใช่แม่คุณนะ แล้วคุณก็ไม่ใช่ตัว เล็กขนาดนั้น แล้วได้คุณตัวโตขนาดนี้ ใครจะไปแบกคุณอุ้มคุณขึ้นบนเตียงชั้นสองไหวล่ะ โอ้แย่ชะมัดเลยอ่ะ พอโตมาแล้วไม่มีใครดูแลเหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ เอาก็ฉันก็ดูแลคุณเต็มที่แล้วนะคะ ฉันว่าถึงเวลาที่คุณต้องไปนอนแล้วล่ะ เฮ้ยแล้วก็อย่าลืมอาบน้ำแต่งตัวด้วยนะ โอ้เออเออโอ้ยฉันง่วงจะแย่แล้ว ยังจะต้องมาปีนขึ้นเตียงด้วยตัวเองอีก โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลย อาบน้ำแต่งตัวไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ นอนมันเลยนี่แหละ โอ้ย พอจูพอฉันนะ นึกถึงตอนที่ฉัน ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็ไม่เห็นจะสนุกเลยอ่ะ ก็แง่ละจ้า แม่ก็บอกแล้วไงเป็นผู้ใหญ่นะ มันไม่ได้ ก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะจ๊ะ เอาเป็นว่าลูกเนี่ยก็ต้องเข้าใจแม่เนาะว่าทำไมแม่อยากดูข่าวมากกว่าอยากดูการ์ตูน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะฮะ แต่ ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าผมเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมจะเป็นยังไงนะ